ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOLF Gamer TV นะครับ ช่องใหม่นะครับ สตรีมเมอร์ใหม่เนาะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม skin แพนด้านะครับผม <coughs> ในอะไรนะ นี่วงแหวนเวท พลังธรรมชาตินะครับ ก่อนที่จะไปสุ่มขอคนละไลค์คนละแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ ไป สุ่มกันเลยเรามีงบอยู่ 1,200 นะครับ 1,200 1,200 ดูดีว่าจะเกลือ ไหมจะเกลือไหม skin แพนด้านะครับ
Real heroes eat 3 square meals a day.
มันมาได้ปี2 ปีแล้ว กำลังจะมาสุ่ม <coughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องใหม่ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวเราต้องซื้อเพิ่มไหมหรือว่ายังไงดี แป๊บนึง เดี๋ยวผมต้องซื้อไอ้ นี่เพิ่มหรือเปล่า นี่คัมภีร์ธรรมชาติอะ ซื้อสัก50ไหม พอป่ะ50ก็500 1ชิ้น ใช้1ชิ้นในการเล่น วงแหวนเวทพลังธรรมชาติ1ครั้ง500พอไหม น่าจะพอเนาะ ซื้อเลยป่ะหรือว่ายังไงดี สุ่ม5ครั้งก็ครั้งละอันนะเนาะใช่ป่ะ เอาโอเค แต่ว่า โอ้90นั่นแหละ ยังไงดีเนี่ย ยังไงดีเนี่ยเอา25ก่อน250จัดไปครับ30โอ้โห อ๋อเมื่อกี้มี5นี่30เอาสัก50ไหมเนี่ยกลัวมันไม่พอ30แล้ว 20แล้วกัน โอเค ไปครับ ไปกันเลย วาดมัวๆแล้วกัน โอ้โหเกลือไปหนึ่งดอกครับจังหวะนี้ 5 ครั้งแรก <coughs> ได้มาชิ้นเดียวเนี่ยนะ ที่เหลือโอ้โห ชิ้นส่วนรูน ไปครับอีก5 ครั้ง ไปครับ วานมัวๆฮะ โอ้โหเกลือมาก โอ้ยตายละตาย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  ทำไมมันเกลืออย่างนี้ครับเนี่ย อย่างนี้แล้วกัน กดทีเดียว โอ้โห เกินไปไหมครับเนี่ย ชิ้นส่วนรูน อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วไปทีละหนึ่งดิ อือหืออย่างเกลือ เกลือ ตายแล้ว โอ้โหได้มา2โอ้โหตาย ไหวไม่ไหว งบ1,000จะพอไหมเนี่ยโอ้เกิน ตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่ฮะ4อยู่นะครับต้องใช้24ชิ้นนะครับ โอ้โหเหลืออีก20วัน ตายละงบไม่พอแน่ จังหวะนี้ ไปทีละหนึ่งก่อนฮะ ยังไงฮะโอ้โห ไม่ไหวเลยครับไม่ไหวอะฮะ ว่าอะไรของกูวะเนี่ย โอ้โหอุ้ย อุ้ยอุ้ยได้อะไรอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเราไปดูก่อน อุ้ยไปดูก่อนได้อะไรครับ ได้มาแล้ว ไม่ใช่ ไปไหนฮะ จังหวะนี้ จังหวะนี้อ๋ออันนี้กรอบรูป AC อันนี้ไม่ใช่ อุ้ยเราได้แล้ว โอ้โห มันให้เราเลือกด้วยนะ ป๊าด โอ้ยดวงดีจัด อุ้ยได้แล้ว โอ้ยสุดยอด หมดโอ้เมื่อกี้หมดไปท้องแรกนะ มันเหลืออยู่นะ อุ้ยมันให้เราเลือก จริงๆอยากได้ทั้งสองตัวเลยนะแพนด้ากับแอสเซนกา เหลือ น่าจะต่อแอสเซนกาได้อยู่อะ แต่ได้ทั้งสองตัวเลย เฮ้ย อุ้ยอันนี้มี5ชิ้นก่อน มี5แล้วไอ้ที่เราหมุนนี้มันเหลือเท่าไหร่อ่ะ ที่เราวาดรูปเนี่ย เหลืออีก18อุ้ยซื้อเยอะเกินงบเลยเนี่ย ไม่ใช่เกินงบ คือ เราได้มาก่อนแล้วไงมันเหลือนี้อยู่เดี๋ยวเราสุ่มต่อแล้วกันเผื่อได้ ไอแอสเซนกาหรือไวโอเนาะไวโอเลตโอเคครับ ไปกันต่อเลยเอาให้หมดนี้แล้วกัน ได้แพนด้ามาแล้วครับ เราไปต่ออีกไปต่ออีก ต่ออีกครับ ไป ไปกันเลยไปกันเลย โอ้โห กี่คูปองอะเมื่อกี้มี1,200เนาะ ประมาณเมื่อกี้เรา กี่ร้อยอะได้มาแล้วอะ ซื้อไปตั้ง เหลืออีก13อันนะ เมื่อกี้เหลือ10กว่าอันเลยเนาะ ต่อครับต่อครับ เซนกาต่อแล้วกัน เซนกา โอ้โห อย่างเกลือ เค็มปีเลย เค็มปีเลยครับเย่ โคตรเค็มอ่ะ อ๋อพิเศษการันตีตราอัญเชิญใน300เหรอ การันตีนี่เลยอ่ะ300การันตีเลยนะ โอเค โอ้โหเกลือจัดจัด ชิ้นส่วนดุลมาเต็มเลยครับ เอาให้หมดเลยครับ วิคลิปจะยาวไปละ คลิปจะยาวไปละ8 นาที โอเค เอาให้หมดครับเอาให้หมดนะ โอเคเกลือไปดีครับ5ชิ้นสุดท้ายที่สุ่มไปทีละอันโอเคฮะได้มาละได้แพนด้ามาละแอสเซนกางั้นเราไม่เอาละ ถ้ามีอยู่8เดี๋ยวเราแลกกรอบโปรไฟล์แล้วกัน กรอบโปรไฟล์3 6อุ้ยแล้วแลกพวกนี้ได้อยู่ไหม อุ้ยอยากได้แอสเซนกาด้วยอ่ะ ซื้อมาหมุนต่อซื้อมาเขียนต่อได้ปะ แอสเซนกาต่อได้ปะเนี่ย ยังไงดี เหลือ700กว่า เดี๋ยวเราลวดสุ่ม อันนี้ได้ไหม สุ่มอะไรนะครับ กล่อง กล่องสุ่มครับ อันไหนอ่ะ นี่กล่องสุ่ม199อู้796มีอยู่775 สองกล่องแล้วกัน3 3 3ยังไงดีเดี๋ยวทำ2คลิปไหม โอเคงั้นเดี๋ยวทำ2คลิปเนาะ หรือว่าคลิปเดียวไปเลยคลิปเดียวไปเลยแล้วกันเนาะเพื่อไม่การเสียเวลานะครับ เอ๊ะเราสุ่มดีไหมกลัวมันเกลือ กลัวกล่องพวกนี้มันเกลือ เอ๊ะเอายังไงดีเอายังไงดี เปิดเพื่อลุ้นรับแจ็คพอต skin 3ระดับ กล่อง 100% skin อะไร นะครับ3ระดับ ติดรีเจน แล้วก็อันนี้ อ่านไม่ออก ระดับสูงสุด ยังไงดี เสี่ยงสักกล่องหนึ่งไหมหรือว่าของสอง ดูได้ไหมฮะ ยังไงดีทุกคน สุ่มดีไหม เอ๊ะมีกิจกรรมอะไรที่น่าเล่นอีกไหมอ่ะ อันนี้900มันไม่พอนะครับ ไม่พอไม่พอ โอเค แค่เดี๋ยวเราไปเปิดรับอันนี้ก่อน แพนด้าแพนด้า แพนด้าแพนด้าอุ้ยไวโอ ไวโอแพนด้าแล้วไอซิก้า แพนด้าแหละ รับไปดิครับ
I uphold the Pandharma.
สวยงามครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด ตอนแรกๆมาโคตรเกลือเลย การันตี300คูปอง สวยงามครับสวยงามตามท้องเรื่อง โอเค โอ้ชิ้นส่วนรูนดูดิเต็มไปหมด อุ้ย15,000โอ้โหอีก15,000โคตรเกลือโคตรเกลือ ไหนเราลองไปเล่นดูดิ ไปทดสอบดูครับ
A true warrior defends the weak.
ทดสอบดู ครับ
A true warrior defends the weak.
สวย ไหมสวยไหม แค่นี้พอละ โอ้โหสวยครับสวย รำ อุ้ยเอฟเฟกต์สวยนะครับเอฟเฟกต์สวย
Chi barrier!
อยู่นั่น สีฟ้า
Spirit storm! Spirit storm!
สวยครับสวยครับ อยู่หนึ่งนะฮะ ฟาดไปข้างหน้า พุ่งไปข้างหน้าพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟาด นะครับอยู่สอง ดูอันตี้กันครับ โดดใส่กัน ต่อ ใส่
Chi barrier!
สีฟ้ามีตาสัญลักษณ์อยู่ด้วย
Spirit storm!
สวยสวยสวย โอเคครับ ยังไงก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ยังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Our Slayer Lane.